จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งสิ้นเทอญนะคะ นี่เป็นเรื่องราวที่ชาวพุทธเนี่ยจะคุ้นเคยกันนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของบทกรวดน้ำ บทสัพเพสัตตา แต่สิ่งที่สำคัญเราจะมาตีความกันนะคะว่าเราต้องพ้นจากทุกภัยในเรื่องอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ขจัดภัยด้วยตัวเราเองจากโลกภายในนะคะ ก็จะเป็นเรื่องยากที่จะทำให้เราปลอดภัยจากโลกใบนี้ นึกออกไหมคะ เพราะเราคือต้นตอของทุกเหตุของชีวิตของเราที่มันเกิดขึ้น เมื่อไหร่ที่เราไม่ไปควบคุมในเรื่องราวของความคิดนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยพ้นทุกข์ เราก็จะใส่ข้อมูลที่ไม่ได้เป็นความสุขให้กับชีวิตเรา แล้วพลังงานในร่างกายของเรา ในชั้นความคิดก็ดี ในชั้นความรู้สึกก็ตาม จะช่วยตัวเองได้อย่างไร ดังนั้นเนี่ยนะคะ ในสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องมี the best self talk หรือคำพูดที่ดีที่สุดให้กับตัวเรา เพื่อให้จิตของเราตื่น รู้ในเรื่องราวความเป็นตัวตนของตัวเราว่าเราเป็นใคร เมื่อเรารู้แล้วว่าเราเป็นใคร พลังงานต่างๆนะคะ กระบวนการความคิดเหตุการณ์สถานการณ์ มันจะไปดึงเหตุการณ์ผู้คนสถานการณ์ เพื่อที่จะมาให้เราสำหรับความเป็นของเรา นี่คือกลไกของธรรมชาติที่น่าสนใจ แล้วมันเป็นเรื่องราวที่เราสามารถเรียนรู้ได้เปรียบเสมือนกับการขับรถยนต์ของพวกเราทุกคน ซึ่ง Mentor Gigi เคยเล่าว่าในอดีตเนี่ย ก่อนที่เราจะมาขับรถยนต์กันเป็นเนี่ย เราถูกปฏิเสธหรือบรรพบุรุษของเราเนี่ยปฏิเสธในการขับรถมาก่อน เพราะมันเป็นเรื่องยุ่งยาก เพราะจะมีกระบวนการมองซ้ายมองขวานะตาทั้งมองหน้ามองกระจกหน้ากระจกหลังกระจกซ้ายกระจกขวาไหนก็จับพวงมาลัยไหนจะเข้าเกียร์ไหนจะนะคะเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกเหยียบเกียร์อะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เราเคยมีในเรื่องราวมวลมนุษยชาติเนี่ยเคยปฏิเสธการขับรถยนต์แต่สุดท้ายแล้วการขับรถยนต์มันเอื้ออำนวยความสะดวกความสบายในการเดินทาง จึงเป็นที่มาว่านะคะมนุษย์ที่ เห็นมนุษย์ขับรถยนต์ ขับได้จึงมาเปรียบเทียบตนเองว่าเราก็หนึ่งสมองสองมือเช่นเดียวกันนะคะมันจึงทำให้เป็นที่มาที่ไปทุกวันนี้รถเต็มโลกไปหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็มีรถยนต์ยวดยานพาหนะใช้กันอย่างทั่วถึงนึกออกไหมคะดังนั้นก็เช่นเดียวกันค่ะการขับเคลื่อนชีวิตจากโลกภายใน แรกๆก็ดูจะเคอะเขิน เพราะมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับใครบางคน แต่ไม่ใช่เรื่องใหม่ของมวลมนุษยชาติแล้ว เพราะเรามีตัวอย่างของผู้ที่ประสบความสำเร็จกับการใช้ชีวิตระดับจิตวิญญาณมากขึ้นมากขึ้น ทวีคูณมากขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเศรษฐกิจโลกสถานการณ์โลกจะเป็นอะไรยังไง ทุกประเทศจะมีเศรษฐีมหาเศรษฐีเกิดขึ้นใหม่ โดยเฉพาะประเทศไทย เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจน เพราะเป็นเรื่องราวที่เราทุกคนสามารถกลับหลังหัน หรือนำในเรื่องราวการขับเคลื่อนชีวิตในโลกภายในเพื่อให้มันปรากฏเกิดจากโลกภายนอกได้ นี่คือกลไกธรรมชาตินะคะ นี่คือกลไกธรรมชาติ ดังนั้นการที่จะรักษากายให้เป็นสุขนะคะ รักษาดวงใจให้เป็นสุข คือสุขทั้งกายสุขทั้งใจ จึงเป็นหน้าที่สำคัญที่สุดแล้วนะคะ เมื่อไหร่ที่ไม่เจอความเบิกบานในปัจจุบันขณะ นั่นต้องนะคะ ดึงตัวเองกลับมาที่ลมหายใจให้รวดเร็วที่สุด เมื่อไหร่ที่เกิดความหดหู่ใจ คุณอยู่ในสภาวะอดีตก็ต้องรีบกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ เพราะลมหายใจที่มีอยู่คือสิ่งที่ล้ำค่า แล้วเมื่อไหร่ที่คุณยังได้รับโอกาสมีลมหายใจอยู่ นี่คือสิ่งที่คุณต้องขอบคุณและนะคะ ชื่นชมกับในชีวิตของตนเองนะคะ ส่วนเมื่อไหร่ที่มีความวิตกกังวลในปัจจุบันขณะ ไม่สามารถทำให้คุณยิ้มแย้มแจ่มใสได้ นั่นคุณก็ติดกับดักอยู่ในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จงกลับมาอยู่ในสภาวะกายใจที่เป็นสุขในปัจจุบัน แล้วมันจะดึงความสุขมาให้อย่างแน่นอนค่ะ